สวัสดีนะครับทุกทุกท่านวันนี้ อ่ะวันนี้เราจะนะ มาคุยเรื่องราวพระเครื่องกัน นะผมเชื่อว่า นะครับ เราอยู่กันมาเป็นปีๆเนี่ยเราคงจะ ได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจ ในเรื่องราวของพระเครื่องกันก็น่าจะพอสมควร อ่ะสวัสดีครับคุณนทีปากน้ำคุณต้นตลิ่งชันคุณ ปัญหาของวงการพระเครื่องจริงๆอ่ะทุกวันเนี้ย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร อ่ะผมจะมาคุยอีกหนึ่งปัญหาของวงการพระเครื่องนะครับแล้วให้พวกเราวิเคราะห์กันว่าจริงหรือเปล่าแล้วเราจะได้เมื่อเราเจอปัญหาเนี่ย ที่แท้จริงเราก็จะได้หาทางแก้ไขกันได้ พระพุทธเจ้าบอกว่านะฮะอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะฮะเราต้องหาเหตุแห่งทุกข์ให้เจอ อ่าเราดึงจะดับทุกข์ได้ เราต้องหาเหตุแห่งปัญหาให้เจอ นะครับเราก็จะแก้ปัญหานั้นได้ นะครับปัญหาใหญ่ของการดูพระไม่ได้ อ่านะครับไม่ได้ฉีดวัคซีนครับโดนเมียซ้อมอ๋อไม่ใช่นะครับเตะบอลนะครับ อ่า นะ ผมต้องบอกแบบนี้สังเกตไหมครับสวัสดีครับเจ้าน้องเนมสวัสดีครับพี่อุทุม ปัญหาทุกวันนี้ ของพระเครื่องที่มันสับสนเนี่ย บางคนบอกว่าเอาเก๊ขึ้นมาเล่นเป็นแท้ ป่ะ นะครับผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าบางคนคิดว่าปัญหาของพระเครื่องเนี่ยคือการเอาเก๊มาเล่นเป็นแท้ มันเป็นปัญหาแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละครับ อ่าเพราะเก๊เนี่ยเอามาเล่นเป็นแท้ ครับพี่มนัสขอบคุณครับ แต่ยังไงวันหนึ่งเราก็แยกได้อยู่ดีว่า มันเก๊ อ่านะครับนึกว่าจะมาแกะตะกรุด แกะตะกรุดเรื่องอะไรอะครับพี่ปวิน เนี่ยผมผมไม่ได้ผมไม่ได้แกะตะกรุดมาสักระยะหนึ่งละ นะครับสาเหตุที่ผมไม่แกะตะกรุด นะครับผมเชื่อว่า ถ้าเราดูความเก่าเป็นนะมันก็จบประเด็นที่ไปแกะกันก็คงจะพระแท้ถูกตีเก๊นะมันเข้าตำราเลยผมเล่าให้ฟัง อ่ามีภาคกลางวันด้วยเหรอครับภาคกลางวันก็จะมีอาจารย์เอกนะครับแล้วก็มีเจ้าน็อต นะครับผมบอกเลยครับว่าเก๊เอามาเล่นเป็นแท้วันหนึ่งเราก็แยกได้ว่าเก๊ อ่านะครับแต่ปัญหา ของวงการพระเครื่องทุกวันนี้จริงๆที่ทำให้เราดูพระไม่ได้คือ นะฮะ เราตีแท้เป็นเก๊ครับ นะฮะปัญหาจริงๆของการดูพระเครื่องไม่ได้เนี่ย คือตีพระแท้เป็นพระเก๊ บางคนอาจจะงง เอ้าเขาตีแท้เป็นเก๊แล้วมันเป็นปัญหายังไงมันเป็นปัญหา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มันเป็นปัญหาอันใหญ่หลวงมากเห็นมีประเด็นกันอยู่เลยแซวเล่นครับมีประเด็นอะไร ผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับนะว่าประเด็นอะไรกันนะผมไม่ เนี่ยไม่ได้ติดตามโลกภายนอกมีประเด็นอะไรเนี่ยเล่าให้ฟังเลยครับ ใช่ปัญหาคือทุกวันเนี้ย โอ้ยผมแกะตะกรุดผ่าตะกรุดนี่ผมแกะผ่ามานานมากแล้วผมแกะมาตั้งแต่ทำไลฟ์ใหม่ๆโดนะสี่ห้าปีแล้วมั้งครับ อ่า นะประเด็นการผ่าตะกรุดเนี่ยแน่นอนครับคือถูกตีเก๊ไง อ่ากับอ่าพระเก๊จริงแล้วไม่คืนตัง ก็จะต้องเกิดการพิสูจน์กันขึ้น อ่านะครับ อันนั้นก็น่าคือถ้าไม่มีปัญหาอยู่ดีๆอ่ะไม่เกิดข้อถกเถียงคนไม่ผ่ากันหรอกครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะผมบอกผ่าแล้วจะได้อะไรอะครับ อ่าถ้าผ่าแล้วจะได้อะไร นะครับ เวลาผ่าตะกรุดเนี่ยคุณผ่ามาดูอะไร เออ เมื่อไหร่ที่คุณคิดจะผ่าตะกรุดหรือแกะตะกรุด คุณก็ต้องรู้ว่าคุณจะแกะหรือผ่าไปหาอะไรด้วยนะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าแกะหรือผ่าไปหาอะไรเนี่ย คุณจะแกะจะผ่าไปทำไม คือมีตะกรุดหลวงปู่ขวัญ ที่ผมผ่าผมจำได้โดนตีเก๊ผมบอกว่าแท้ ผมผ่าออกมาข้างในก็จะมีรูปถ่ายหลวงปู่ขวัญ อ่ามีรูปถ่าย นะครับแล้วก็มีว่านมีทรายอันนั้นคือผ่าให้รู้ว่าเออข้างในเนี่ยมีของคือตะกรุดหลวงปู่ขวัญเนี่ยแกค่อนข้างชัดเจนคือข้างในอ่ะแกจะใส่เหรียญมั่งรูปถ่ายมั่งม้วนเข้าไปกับตะกรุด อ่าใส่นะฮะ ทรายวิเศษเนี่ยม้วนเข้าไปกับตะกรุดอันนั้นคือหนังสืออีกอย่างหนึ่งของปู่ขวัญจะมีลักษณะพิเศษของตะกรุดของท่านฉะนั้นผ่ามาเนี่ยมันก็ได้ความชัดเจน แต่ตะกรุดอย่างอื่นนะคุณผ่ามาแล้วคุณจะคุณผ่าไปหาอะไรต้องบอกต้องบอกก่อน อ่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณจะไปหาหาตะกรุดหลวงพ่อทองสุข คุณต้องมีลายมือหลวงพ่อทองสุขไว้ยืนยันเลยนะ อ่า นะครับคุณต้องมีลายมือหลวงปู่สุขไว้เลยนะหลวงพ่อทองสุขเนี่ยคุณจะผ่าไปหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณต้องมีลายมือ ไว้เทียบแล้วคุณจึงผ่าถ้าไม่มีคุณผ่าไปไม่ได้อะไรครับ เนี่ยผ่าไปก็มีจานอ่ะเขาก็บอกอีกแล้วว่าจานนี้ไม่ใช่ลายมือหลวงพ่อแล้วคุณจะไปต่อยังไงอ่ะ คุณโอ๊ตเอาหลวงปู่โต๊ะผมไปไว้ตรงไหนแอดมินบอกไม่มีรายการนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะอะไรครับพี่มนัสบอกผมก่อน พี่มนัสปิดปู่โต๊ะไหนไปลูก อ๋อมีไม่ต้องกลัวหรอกครับอ่า นะคือมันได้อยู่นะมันได้อยู่มันได้อยู่ครับแต่คือตอนที่คุณผ่าไปอ่ะคุณต้องรู้แล้วว่าคุณจะผ่าไปหาอะไร อ่าถ้าคุณจะถ้าอย่างจะแกะตะกรุดปู่หลิวเนี่ย คุณก็ต้องมีลายมือหลวงปู่หลิวเนี่ย นะครับ รออยู่ที่จะเทียบแล้วถ้าไม่มีคุณผ่าไปไม่มีประโยชน์ครับ อ่านะฮะคุณผ่าไปไม่มีประโยชน์ผ่าไปปุ๊บเจอรอยจานเหมือนกันเอาแล้วลายมือใครอ่ะ หรือเอกลักษณ์อัตลักษณ์อะไร ที่บ่งบอกว่า จะจบในการผ่าได้ นะการผ่าเนี่ยมันก็โอเคอ่ะแต่มันต้องมันต้องสามารถที่จะสรุปและจบได้ อ่านะครับ มันเป็นมีอะไรกับเรื่องผ่าตะกรุดผมไม่แน่ใจผ่าได้นะถ้าผ่าคือคุณก็ต้อง มีจุดจบให้ไงว่าผ่าไปแล้วเนี่ยนะครับลายมือเนี่ยจะไปเทียบกับอะไร ถ้าผ่ามาสรุปไม่ได้จะไปจะไปผ่ามาทำไมอะครับ อ่านะครับส่งรูปมาเลยครับแคปหน้าจอนะถ้าไม่มีจริงๆเดี๋ยวผมเอาองค์ที่พิเศษให้ไม่เป็นไร เห็นไหมครับถ้าผ่ามาแล้วเนี่ยมันไม่มีจุดจบแล้วคุณจะไปผ่ายังไง อ่ะมันเหมือนกับโอเค นะบุกบ้านหลังนี้เพื่อจะไปค้นตัวขอโทษนะครับตีใหญ่ คุณมีลูกตีใหญ่แล้วหรือยังอ่ะ อ่ะคุณล้อมจับเข้าบ้านเข้าไปคุณเจอผู้ชายนั่งอยู่ห้าคน แล้วสุดท้ายเนี่ยการที่คุณบุกบ้านเขาครั้งเนี้ยหรือการผ่าตะกรุดเนี่ย คุณจะได้ความจริงไหม เห็นว่าที่เล่นส่วนใหญ่ กับของพื้นที่ไม่เหมือนกันทั้งข้างและแผ่นยัน อันนี้ตะกรุดหลวงพ่ออะไรอ่ะเอามาคุยเรื่องตะกรุดก็ได้อ่ะมันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสรุปเข้าเรื่องของผมอ่ะตะกรุดหลวงพ่ออะไรที่มีปัญหากันอยู่นะครับ อืม อ่ะตะกรุดหลวงพ่ออะไรที่ผ่ากันอยู่ที่หากันอยู่เนี่ยอ่ะผมไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันโอรู้เรื่องผ่าตะกรุดไหม ไม่รู้ที่นี่ไม่มีใครรู้ครับ หลวงพ่ออะไรครับ
มีตะกรุดพระทองทองสุก
อ่ะถ้าคลั่งก็หลวงพ่อทองสุขล่ะ
เออกับผ้าไอ้ครั้งที่เห็นกันเป็นของเหนือ
อ่าใช่ นะครับคลั่งก็มีทางเหนือ คือมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ คือเอาง่ายๆก่อนมันมีแท้กับเก๊ หรือแท้ผิดวัด มันจัดลำดับความคิดได้นะครับแท้กับเก๊หรือแท้ผิดวัด หรือแท้ถูกวัดแต่ยุคลูกศิษย์เอา อ่ะถ้าถ้าวันนี้คุณคุยเรื่องจะจะพิสูจน์ตะกรุด อ่าเนี่ยผมก็ต้องถามคุณอย่างนี้มันมีแท้กับเก๊ เก๊นี่คือแกะมาข้างในก็ต้องไม่จาน อ่าหรือจานไม่ถูกคาถาไม่เป็น ไม่ตรงตำรา อ่าสอง แท้เหมือนกันแต่ผิดวัด อ่าสองนะครับแท้เหมือนกันแต่ผิดวัดหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะถ้ามีข้างก็มีวัดเดียวข้างเหลือร้ายตโนดหลวงหนึ่งในเก้าเครื่องราง ยอดนิยมของเมืองไทย อ่ะฉะนั้นหลวงพ่อทองสุขก็คือหนึ่ง นะครับ แท้กับเก๊เนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วเพราะอะไรข้างอะไรจะไปเก่าเหมือนหลวงพ่อทองสุขได้มันไม่มีอะฮะมันไอ้เก๊เนี่ยเก๊เนี่ยผมบอกแล้วว่าเก๊กับแท้เนี่ยมันต่างกันโดยชัดเจน อ่า นะครับคราวนี้เราก็ไปดูแท้ผิดวัด อ่าผมเชื่อนะว่าแท้กับเก๊นะคุณไม่ต้องผ่าให้เสียเวลาหรอกครับ นะความเก่าของทองแดง อ่าตัวข้างเนี่ยมันต่างกันคนละโยชน์อยู่แล้วเว้นแต่ไม่รู้ เนี่ยเว้นแต่ไม่รู้ว่านะครับของแท้ทำจากอะไรก็เลยไม่รู้ ของเก๊มันไม่ใช่ข้างของเก๊มันเป็นยางจามจุรีเผาไฟ นะครับของเก๊น่ะมันเป็นยางต้นจามจุรีเผาไฟแล้วพอก มันเป็นยางไม้อย่างหนึ่งนะของต้นจามจุรี เนี่ยที่มียางย้อยๆเยอะๆนะครับเวลาคุณไปปีนต้นจามจุรีคุณก็จะเห็น อ่านะครับเผาไฟ อ่า นะครับส่วนข้างหลวงพ่อทองสุขเนี่ยโอ้โหเขาไม่ได้เป็นข้างอย่างเดียวนะ ข้างหลวงพ่อทองสุขเขาผสมผงด้วยนะ คือคนไม่รู้ไง ว่าข้างของหลวงพ่อทองสุขเนี่ยเขาผสมผงด้วยมันไม่ใช่ข้างอย่างเดียวไง นึกภาพออกไหมครับ เพราะไม่รู้วิธีการสร้างหลวงพ่อทองสุขเนี่ยข้างของท่านผสมผงพุทธคุณด้วยข้างหลวงพ่อทองสุขจะเป็นผสมผงออกสีเลือดหมูแน่นๆ อ่า นะครับไม่ใช่คลั่งอย่างเดียว นั่นแหละครับคือถ้าเราให้หลักเกณฑ์หลักการในการพิจารณา ให้รู้ว่านะหลวงพ่อทองสุขเนี่ยข้างของท่านเนี่ยนะครับทำยังไง เราก็จะเข้าใจมันก็เหมือนแก้วนี้กาแฟแก้วนี้ชาเขียวอะยังไงมันก็ต่างกันอยู่แล้ว ถูกไหมครับอ่ะ ไอเรื่องแท้กับเก๊อะผมเชื่อว่ามันต่างกันลิบลับไม่ต้องผ่าให้เสียเวลา อ่าแต่คนที่คิดว่าเออ ไอเก๊ห่างๆเนี่ยคือไอเก๊ดีอ่ะมันไม่มีอยู่แล้วครับนะนะครับไอเก๊น่ะมันไม่มีดีมันไม่มีใกล้เคียงตะกรุดหลวงพ่อทองสุขอยู่แล้วเรื่องเก๊กับแท้เนี่ยดูตาเปล่าจบ อ่าส่วนอ่าได้ครับพี่มนัสจัดให้ส่วนไอ้เรื่องผิดวัด แน่นอนครับ ศาสตร์วิชาการทำตะกรุดทั่วประเทศไทยก็ทำกันแทบทุกวัด ศาสตร์วิชาการทำพระเนื้อดินเอาก็ทำกันหลายวัดถูกไหมมันก็ต้องแตกต่างกัน อ่าด้วยสูตรของ หลวงพ่อทองสุขหลวงพ่อทองสุขจริงๆอ่ะข้างของท่านผสมผงนะ ผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ย หลายหลายคนรู้หรือเปล่า นะครับก็คือตำราวิชาคลั่งเนี่ยมันเป็นทนสิทธิ์ตามธรรมชาติ จะมีมากในทางเหนือ หรือว่าแถบตะวันตก นะครับที่มีป่าทึบอะนะครับ อ่า เนี่ย เห็นว่าของทางเหนือผ่าดูใหม่ครับทั้งแผ่นนะคือไม่ง่ายๆคุณฟังผม นะ สู่เจ้า นะฟังเราดีๆเนอะ เหนือแกะมาเขาก็จานตัวทำลาว ไอ้เจ้าจุนยังอยู่ในไลฟ์อยู่ไหมจุน เหนือเนี่ย คุณแกะมามันก็ต้องจานตัวทำ ลาว หรือไม่จริง อ้าวถ้าเป็นข้างทางเหนือเนี่ยคุณแกะออกมาเนี่ยคลี่ตะกรุดออกมาเป็นตัวทำลาวแน่นอน ไม่ใช่ตัวขอม อ่า นะครับจะนั่นแหละครับก็คือผสมผงผสมหลายอย่างข้างหลวงพ่อทองสุขไม่ใช่ข้างเพียวๆคือถ้ารู้แค่ตรงเนี้ยมันจบแล้วมันไม่ต้องไปนั่งเถียงกันเลย นะครับอ่าส่วนทางเหนือเนี่ยนะครับเขาจะเป็นข้างเพียวๆอะไรก็ว่าไป ทำคืออะไรที่ท่านทำอ่ะพ่อข้างไม่ว่าจะเป็นตะกรุดลูกสะกดลูกอมทำได้หมดแหละ อ่า เห็นไหมครับคือผ่ามาเนี่ยถ้าเป็นของเหนือเนี่ยมันต้องเป็นตัวทำลาวอยู่แล้วมันต้องไม่ใช่ขอม อ่าบ้านเขาเรียกตัวเมืองอ่าก็แล้วแต่เห็นไหมครับ อ่าสุดท้ายเนี่ย นะครับคือถ้าคุณรู้นะว่าหลวงพ่อทองสุขเนี่ยเครื่องรางข้างของท่านผสมผงเนี่ย มันจะไม่เหมือนข้างทั่วไปอยู่แล้ว คือลบหลู่ไม่ลบหลู่อ่ะอันนี้ผมละเว้นไว้นะผมไม่ออกความเห็น อ่านะครับที่ผมไม่ออกความเห็นเพราะอะไรรู้ไหมครับผมถือว่าคนเราอ่ะ เมื่อมันไม่มีทางออก ในการสรุป อ่าคนนึงบอกแท้คนนึงบอกเก๊เนี่ยยังไงมันก็ต้องจบที่การพิสูจน์ ไอ้ตรงเนี้ยผมถือว่า ผมไม่วิจารณ์เรื่องลบหลู่หรือไม่ลบหลู่แล้วกันอ่าผมไม่วิจารณ์ตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ตระหนักก็คือว่าผ่าแล้วมันต้องจบไง ผ่าแล้วมันต้องสรุปได้ อ่านะครับตัวทำอ่าตัวทำตัวเมือง ไม่คือเอาลาวเราอย่าไปอะไรมากมายครับเราเราอย่าไปคิดเยอะครับเนี่ยลาวเนี่ยเป็นลกลากต้นตระกูลของไทยด้วย อ่าฉะนั้นใครผมก็เป็นลาวโซ่งใครว่าผมเป็นลาวผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับเราก็ตอบรับนะไม่จำเป็นซีเรียสครับ อ่าใช่ใช่เอาจะเรียกตัวเมืองก็ได้คือมันเป็นรากฐานน่ะของภาษาลาวอ่ะนั่นแหละครับเอาง่ายๆ นะครับอ่า นะเขาอ่านไม่ได้ด้วยว่าจานว่าอะไรแล้วจะผ่ามาทำหอยอะไรล่ะครับเดี๋ยว กูว่าเขาหัวแป๊บนึงไงโอ ถ้าผ่าถ้าผ่ามาแล้วอ่านไม่ได้แล้วจะผ่าทำอะไร
ไม่ใช่ เขาอะเขาแยกให้ดูแล้วนะว่าเนื้อข้างอะของเหนือกับของหลวงพ่อทองสุขต่างกันยังไง
มันต่างกันอยู่แล้ว
แล้วเขาก็ผ่าอีกเพื่ออะไรไม่รู้ ก็ทางทางที่แยกข้างออกแล้วไง
เออเราไม่เข้าใจคือผมไม่เข้าใจว่าเขาผ่ากันเอาอะไรครับแล้วถ้าผ่ามาอ่านไม่ออกแล้วจะผ่ามาทำอะไรล่ะครับ ใช่ไหมฮะคือการจะผ่าศพชันสูตรเนี่ยคุณก็ต้องเตรียมหมอนิติเวช ไว้ให้ความชัดเจนแล้ว เอออยู่ๆคุณผ่าศพเนี่ยคุณผ่ากันเองเนี่ยแล้วคุณไม่มีหมอนิติเวชไว้ให้ความชัดเจนแล้วคุณจะผ่าศพไปทำอะไรอย่าง
ผ่าให้รู้ว่าไม่ใช่นะผมว่า
อ่าคือถ้าผ่ามาแค่แยกแท้เก๊อะพื้นๆมันได้คือเก๊มันก็ไม่จานอะไรถูกปะล่ะอ่ะเก๊ก็อาจจะเขียน I love you รักเธอประเทศไทยอ่ะก็ว่าไปอ่าแต่ถ้าแท้เนี่ยยังไงเขาก็จานอักขระ อ่ะฉะนั้นเนี่ยในอักขระเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าพ่อทองสุขอ่ะจานตัวขอมนะอ่าถ้าเป็นเหนือเนี่ยจานตัวธรรมนะอ่ะหรือว่าตัวเมืองอะไรของคุณไปก็แล้วแต่มันก็มันมันผ่ามามันต้องมี ที่จบไง อ้าวอันนี้ก็ผมให้ทัศนะแล้วตกลงอ่ะผ่ามาเนี่ย แล้วคุณได้เตรียมคนที่มีความรู้ความชำนาญไว้สร้างความชัดเจนหรือยังหรือผ่ามาไอ้คนบอกไม่ใช่ก็จะตะแบงไปไม่ใช่ไอ้คนบอกใช่ก็ตะแบงไปว่าใช่ อ่านะครับ ใช่แต่คือจริงๆแล้วอ่ะคนพื้นที่เขาเรื่องเรื่องคือถ้าคุณรู้นะว่าข้างหลวงพ่อทองสุขผสมผงอ่ะคุณจะเข้าใจเลยว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนทางเหนือ นะครับมันคนละสูตร อ่า อืมนะครับ โอเคครับก็นะฮะก็ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับเซียนพระนะครับ ขายเก๊ รับผิดชอบไม่ผิด ขายผิดวัดรับผิดชอบไม่ผิด จงใจขายเก๊ไม่รับผิดชอบผิด คือคุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับอ่า นะขายเก๊แล้วรับผิดชอบไม่ผิด นะขายแท้ผิดวัดรับผิดชอบก็ไม่ผิด ยกเว้นขายเก๊ตั้งใจขายเก๊แล้วไม่รับผิดชอบจึงผิด อ่ะ ฉะนั้นผมจึงบอกว่าถ้าเขามีความรับผิดชอบมันจบแล้วครับมันโอเคมันไม่ใช่ปัญหาแล้วเขาบริสุทธิ์ใจโดยการผ่าพิสูจน์ผมว่ามันก็โอเคนะครับผมว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ เขาก็แสดงความความชัดเจนให้ ผมว่าโอเคนะอ่าถ้าถามผม อ่าถ้าถามผมว่าผมก็โอเค นะครับอ่ามันก็มันก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าผ่าออกมาแล้วสรุปได้ ผมว่าโอเคเลย นะครับก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยเป็นวิทยาทาน แต่คนที่ไปติดตามอ่ะผมขอให้คุณเนี่ยอย่าละเมิดสิทธิคนอื่นคือ คืออย่าไปด่าอย่าไปแสดงความคิดเห็นแบบติ๊งต้องคือพยายามนะ เขาเรียกอะไรอ่ะสร้างสรรค์ หาประโยชน์จากการที่มีคนยอมผ่าตะกรุดให้ได้เขาเรียกว่าแสดงความคิดเห็นวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ อ่านะครับเออถ้าไม่รู้อะไรก็นั่งฟังอย่างเดียวเก็บเกี่ยวกดสติ๊กเกอร์ไป อ่าแต่พวกไม่รู้อะไรเลยแต่ไปอวดเก่งหรือว่าอาศัยเอาสถานการณ์นี้นะครับไปนะคอมเมนต์เหยียบย่ำทำลายเครดิตผมว่าอันนี้ไม่ถูกต้อง นะนะครับเราควรจะนะใช้โอกาสนี้ให้มันสร้างสรรค์แล้วมีประโยชน์มากที่สุด นะผมบอกเลยครับ ถ้าถ้าผิดวัด รับผิดชอบไม่ผิดนะถือว่าเขาเนี่ยคือคุณสมบัติของเซียนพระขายเก๊รับผิดชอบก็ไม่ผิด นี่ก็ยังนี่ก็คือคุณสมบัติของเซียนพระแต่ถ้าเก๊และ ตรงใจขายและไม่รับผิดชอบอันนี้ผิดอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันด้วย อ่านะครับ ก็ถือว่านะถ้าเกิดว่ามันจะมีการผ่าอะไรเกิดขึ้น <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอ่าแต่คือผมก็ไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้แต่ผมก็ผมก็คือคนเคยผ่าแต่ฉะนั้นอย่างถ้าผมจะผ่า หาผมจะแกะตะกรุดปู่ใจเนี่ยผมก็ต้องมีลายมือหลวงปู่ใจเนี่ยเตรียมไว้เทียบแล้ว อ่านะครับเตรียมไว้เทียบแล้ว นะครับอ่าคือเราต้องคืออย่างตะกรุดปู่ใจนะผมแกะเนี่ยผมสามารถอธิบายได้หมดว่าจานอิชันโนชิโตนะนะโลกธามหินะทิตังนาทุยิ อ่า อธิบายได้ว่านะครับไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรคืออะไรคืออะไรเปรียบเทียบกันว่าแท้แท้แท้เนี่ย คือมันต้องผ่ามาแล้วมันต้องมีคำอธิบายที่สรุปจบเหมือนผ่าศพอะ ยังไงคุณก็ต้องให้หมอนิติเวชเนี่ยมาสรุปให้ได้เออแต่ถ้าอยู่ๆอยากผ่ากันเองแล้วสรุปไม่ได้จะผ่าไปทำอะไรอะครับ อ่านะครับอ่ะผงสุพรรณสองหน้ามีไหมเป็นไปได้หมดแล้วครับอ่านะครับ อ่ะ นะครับฉะนั้นก็มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า นะครับก็ติดตามกันไปเดี๋ยวผมก็อาจจะเข้าไปติดตามไหนเจ้าโอลองไปติดตามดิแล้วเขาสรุปกันได้ไหมก็ไปติดตามหน่อยอืม นะครับ อ่ะคราวนี้ มันเป็นปัญหาเดียวกันเลยกับที่ผมพูดบอก พี่ๆเพื่อนๆเมื่อกี้ เมื่อก่อนผ่าทุกวันจนเบื่อ ไม่ผ่าแล้วคุณแซมมันคือแฟนเพจผมเนี่ยชัดเจนหมดแล้วแหมผมรำคาญทรงผมผมหวีนิดนึง เออหวีให้มันหล่อๆนิดนึงเออรอหน่อยรอหน่อย แม่นะครับน่วมหมดทั้งตัวเลยครับเสี่ยแซมวันนี้